วันนี้วันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 เวลา 18:08 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงเปลี่ยนทรงเครื่องฤดูหนาว พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เพื่อทรงเครื่องฤดูร้อน ในเวลาต่อมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ เสด็จออกจากพระอุโบสถ ทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่สรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แก่ประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จ เสร็จแล้ว เสด็จพระราชดำเนินกลับ